อ๋อนี่ครับหน้าเกียมหมดแล้ว มันจะมีเสียงแสงแฟลชนี่หน้าเกียมนะ
นี่เอาให้ชัดๆไปเลย โดยเฉพาะในเหลืองเรานี่ต้องชัดๆไปเลย
เอาไปให้ลงพักเหรอ
เครดิตบูโร
กลัวไม่ชัดไง
เอาให้ชัดๆไปเลย
จะได้มี ยืดสั่งหลักฐานยืนยันออกมาแน่
ให้กูส่งให้เมียกูดูแล้ว
ไป
ไปไปไป